เธอที่หน้าตาแบบนี้ เธอที่สูงประมาณนี้ เธอที่พยายามขนาดนี้ เธอที่มีคนรักจนทุกวันนี้ และวันนี้เป็นวันพิเศษของเธอ
สวัสดีค่ะ เฌอปรางค่ะ ก็ Happy Birthday นะคะน้ำหนึ่ง ขอให้มีความสุขมากๆในปีนี้นะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ เจออุปสรรคอะไรก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นที่รักน่ารักแบบนี้ของแฟนๆต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เป็นที่น่ารักสำหรับเรามากๆตอนที่เราได้ทำงานด้วยกัน ก็หวังว่าจะมีโอกาสวกวนกลับไปเจอกันบ้างนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
Happy Birthday นะน้ำหนึ่ง เย้ ขอให้น้ำหนึ่ง รวยรวยรวยเพียง ว้าว แล้วก็คิดถึงมากๆค่ะ ไข่มุกก็ขอให้น้ำหนึ่งนะคะ อยู่ดีมีแฮงเย้ แล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับแบบนี้ตลอดไปเลยนะ รักน้ำหนึ่งนะ
รักเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ดีใจที่ได้แบบว่าอยู่ในวันเกิดพี่น้ำหนึ่งอีกปีหนึ่งก็หวังว่าจะได้อยู่ในวันเกิดกับพี่น้ำหนึ่งไปอีกหลายๆปีเลย สุดท้ายก็ตาน้องมิว
รักด้วยค่ะก็ขอให้พี่หนึ่งคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะแล้วก็ได้เป็นนางเอกปังปังปังนะคะ
หนึ่งสองสาม
Happy Birthday
Happy Birthday นะคะพี่น้ำหนึ่ง ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เป็นปีที่สุขภาพแข็งแรง ขอให้เป็นปีที่เฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นหมีที่น่ารักและก็สดใสแบบนี้ตลอดไปเลย รักพี่น้ำหนึ่งนะคะ
ฮัลโหลเพื่อน วันเกิดปีนี้เนี่ยก็ขอให้โชคดีมีชัยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะ มีความสุขมากๆนะจ๊ะ Happy Birthday ค่ะ
สวัสดีค่ะ มายุกวิศราค่ะ ก็วันเกิดปีนี้นะคะ ขออวยพรให้พี่น้ำหนึ่งมีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ แล้วก็ได้มีเวลาพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติเยอะๆ แล้วก็ขอให้ลูกๆหลานๆวงเล็บน้องหมาไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แล้วก็ขอให้ได้ทำในสิ่งที่ชอบอีกเยอะๆเลย น้องมายุก็จะติดตามผลงานพี่น้ำหนึ่งตลอดไปเลยค่ะ แล้วก็อยากมีโอกาสได้คุยกับพี่น้ำหนึ่งอีกเยอะๆเลยนะคะ ก็หนูจะไม่บอกว่าหนู ยังแอบกลัวพี่น้ำหนึ่งอยู่แต่ว่าอยากมีโอกาสได้เจอกับพี่น้ำหนึ่งอีกบ่อยๆ แล้วก็จะเข้าไปคุยกับพี่น้ำหนึ่งอีกเยอะๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขมากในวันเกิดปีนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย Happy Birthday นะคะ คนสวย คนสวยๆแบบเราสองคนก็เกิดวันเดียวกันใช่ไหมคะ ก็ขอให้น้ำหนึ่งมีความสุขมากนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีค่ะ แล้วก็ให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขเยอะๆเลยนะคะ ให้มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็คนเข้ามาหาเยอะๆนะคะ แล้วก็คิดถึงมากๆเลย ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะ ไงก็ขอให้มีความสุขกับวันเกิดปีนี้นะคะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่น้ำหนึ่ง ขอให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่น้ำหนึ่งที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราตามมาโดยตลอดเลยนะคะหนูอยากจะบอกว่าไม่ว่ากี่ปีผ่านไปนะคะ พี่ก็ยังเป็นรอยยิ้มในดวงใจของหนูเสมอเลยนะคะ อยากให้พี่ยิ้มเยอะๆมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ เหมือนที่พี่ทำให้หนูแล้วก็ทุกๆคนมีความสุขนะคะ รักมากๆเลย
Happy Birthday นะคะพี่น้ำหนึ่งขอให้พี่น้ำหนึ่ง เงินเยอะๆค่ะงานเยอะๆแล้วก็ได้ทำบุญบ่อยๆแบบที่พี่น้ำหนึ่ง happy แล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักพี่น้ำหนึ่งนะคะขอให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆชีวิตเจริญรุ่งเรืองต้องใช้คำพูดยังไงเวลาอวยพรพี่น้ำหนึ่งนั่นแหละก็ อย่าบ่นนะคะแฟนคลับขอ
Happy Birthday นะพี่น้ำหนึ่งขอให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆมีบุญเยอะๆเอ๊ะ ก็เห็นพี่น้ำหนึ่งชอบทำบุญไงแล้วก็ขอให้มีงานเข้าเยอะๆเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ EP หน้า ถ้าไม่มีใครเนี่ยเรียกหนูได้นะหนูว่า มีให้เลยลำแม่
Happy Birthday นะคะพี่น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆ ขอให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ แล้วก็ยิ้มเยอะๆในทุกๆวัน ได้กินของอร่อยๆนะคะ ได้กินชูโรสกับน้ำดำที่พี่ชอบกินบ่อยๆ แล้วก็ จะมีหนูคอย support พี่เสมออยู่ตรงนี้นะครับ Happy birthday to you. Bye bye.
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่น้ำหนึ่งขอให้พี่น้ำหนึ่งมีความสุขเยอะๆ แล้วก็ขอให้มีเรี่ยวแรงโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ตอนนี้จะโตมากแล้ว แต่ว่าก็ขอให้มีคนรักพี่น้ำหนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงหนูด้วยรักพี่น้ำหนึ่งเสมอเลยค่ะ แล้วก็ขอให้กินอิ่มนอนหลับนะคะ แล้วก็ ขอให้พี่น้ำหนึ่งลงคลิป TikTok บ่อยๆหนูจะเข้าไปดูค่ะมันหล่อมาก ขอให้มันเป็นไปได้นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ Happy Birthday นะคะน้องน้ำหนึ่ง ขอให้วันเกิดปีนี้ของน้ำหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งมีความสุขมากๆ แล้วก็รายล้อมไปด้วยคนที่รักน้ำหนึ่งอยู่เยอะๆรอบๆตัวเลยนะ พี่ออมก็ขอให้น้ำหนึ่งประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาด้วยนะคะ น้ำหนึ่งเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจเวลาจะทำอะไรมากๆ พี่ออมก็เห็นแบบนั้นมาจากตัวของน้ำหนึ่งมาเสมอเลยหวังว่าในอนาคตเราจะยังได้มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีก น้ำหนึ่งยังคงเป็นคนที่พี่แบบว่าอยากจะ support อยู่ตลอดไปนะคะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
Happy birthday to you แม่ Happy birthday น้องก่อน
ขอให้ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดสิ่งใดสมความปรารถนา อายุยาวยืนนานค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ
โอ้โห
รวยๆเฮงๆค่ะ
แม่พูดไปหมดแ
แล้วนะคะโบไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเฮงๆเฮงๆกันไปเลยนะคะ บ๊ายบาย สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอบคุณที่น้ำหนึ่งเป็นน้ำหนึ่งของมิลินแลนด์เสมอ ขอบคุณที่เกิดมา อย่าเพิ่งร้อง หันหลังก่อน เพราะข้างหลังน้ำหนึ่งยังมีพวกเราเสมอ
เพราะว่าจากนี้ไป ท้องฟ้าของเธอจะมีฉันอยู่เสมอ ฉันจะอยู่ข้างเธอ ไม่ไปไหน
ฮะอะไรอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. อีกสักรอบก็ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เอาเลย มาเลย
มีอีกอันหนึ่ง อุ้ยมากันทันเถอะทรงผมพวกคุณนี่อันนี้ทรงผมมาดูงานเหรอคะหรือ
ต้องผมมาดูงานเพื่อนคือปังมาก
ปัดเป๋กันมาเลยทีเดียวเชียว ขอบคุณมากๆเออ
นะ